ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เอาล่ะ ไปรับชมคลิปกันได้เลย ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำแอปหาเงิน truemoneywallet นะครับจำนวนตั้งแต่ ร้อย ถึง ห้าร้อย บาทเลยนะครับ ก็จะมีอยู่ สาม วิธีนะครับ ในการหา point ตรงนี้นะครับอันแรกนะครับ ก็วิธีที่หนึ่งเนี่ยให้กดไปที่ฉันนะครับ หลังจากนั้นเราเนี่ยทำการใส่รหัสเชิญนะครับ ก็รหัสเชิญตัวนี้เนี่ยก็คือ ห้า หก สอง สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า นะครับ หลังจากนั้นค่อยกดส่งได้เลยนะครับ ก็วิธีหนึ่งคือการเชิญเพื่อนนะครับ ส่วนวิธีที่สองเนี่ยก็คือการทำภารกิจจากแอปนะครับ ภารกิจเนี่ยก็คือการดาวน์โหลดแอป แล้วก็เล่นแอปนั้นนะครับ กระทั่งสำเร็จนะครับ ก็จะได้เป็น point ตัวนี้ตอบแทนนะครับ point ตัวนี้เนี่ยก็แลกของรางวัลได้เลยนะครับ ก็จะมีอยู่ ห้า ในการแลกนะครับ ก็เดี๋ยวผมค่อยมาบอกทีหลังนะครับ ก็ในส่วนตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะกดเลือกได้เลยนะครับ แต่มาดูในหน้าของการแลกเปลี่ยนกันดีกว่านะครับ หน้าการแลกเปลี่ยนเนี่ยก็คือ truemoneywallet นะครับจำนวน หนึ่งร้อยถึงห้าร้อย ฟรีไฟนะครับ แลกเป็นเพชร diamond ตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึงห้าร้อย เช่นกันนะครับ ก็จะมีอยู่ ห้า นะครับ อันนี้พูดไป สองแล้วนะ ส่วนอันที่สามเนี่ยคือ Mobile Legends นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนอันที่สี่เนี่ยก็แลกเป็นเงินสดได้เลยนะครับ คือ PayPal นั่นเองตั้งแต่ หนึ่งร้อย สองร้อย เลยนะ หรือเราจะแลกเป็นค่าโทรก็ได้นะครับ ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ ค่าโทรศัพท์นะครับ ตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทนะครับ ก็สามารถที่จะ point ตรงนี้มาแลกได้เลยนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจแอปนี้เนี่ย ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่คำอธิบายกับใต้คอมเมนต์ สามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับผมสำหรับแอปนี้ ก็อย่าลืมรหัสเชิญนะครับ ก็รหัสเชิญนะครับจะแนบไว้ด้านบนขวานะ แล้วก็ก่อนที่จะจากลากันไปฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันแจ้งเตือนด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของผม ขอบคุณครับ